เลี้ยงงัวแบบปล่อยแปลงดีแนวใดคะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะคลิปนี้เราจะพาพี่น้องมาเบิงการเลี้ยงงัวแบบปล่อยแปลงเนาะเนี่ยค่ะแปลงนี้จะเป็นแปลงหญ้าซิกแนวเลื่อยนะคะพี่น้องที่เฮา อ่าบ่ได้ต่อระบบน้ำในปีนี้เนื่องจากว่าเฮาเอาท่อไปใส่ ในส่วนของแปลง อ่ากินีมอมซานะคะพี่น้องแล้วก็ ปีนี้เขาบ่ทันได้มีการตัดเลยนะคะพี่น้องนี่ช่วงหน้าฝนมากก็คือเป็นขึ้นมาเดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็จะลองเอาปุ๋ยมาหว่านเบิงเพื่อที่จะ อ่าให้เพิ่นขึ้น คุ้มหญ้าธรรมชาติเนี่ยค่ะ น้ำพี่หมอบเด้อพี่น้องเด้อนี่ หญ้าไม่ยาลาบ นะคะ มันจะแซมอยู่หญ้าซิกแนวเลื่อยนะคะ แปลงนี้เฮาก็ได้ ปล่อยงัวลงมากินเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้แปลงหญ้าแพงกุลาเก่าซึ่งเฮาก็ได้โละออกแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะ เฮาก็จะเอาไว้สำหรับเลี้ยงช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะพี่น้อง ในการปล่อยแปลง นะคะ นี่ น้องนับตังของเฮา วนแล้วค่ะพี่น้องวนวนอย่างเมื่อบานแล้ว น้องเมษา เพิ่นได้ออกมา มื้อนี้เพิ่นได้ออกมา นอกคอกก็ถือว่าเพิ่นอ่าข้อดีของการเลี้ยงงัวแบบปล่อยแปลงนี่คืองัวมันจะบ่เครียดนะคะพี่น้อง งัวจะบ่เครียดเพิ่นก็จะกินได้หลายนะคะ อ่า กินได้หลายเนาะเบิ่ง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  ยังมีคือจอ หืม บ่เฮ็บบ่ นับตัง อ่า มักให้รูปเด้พี่น้องเห็นเฮาบ่ได้เด้นี่ ฮะบ่ได้เอาแปรงมาลูก แปรงอยู่บ้านจ้า หืม นี่ก็ค่อนข้างที่จะอิ่มแล้วเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็มีหญ้าสำหรับให้เพิ่นในคอกอีกอยู่นะคะ นี่น้องนับตังนี่ก็ อ่าเดือนสิงหานะคะพี่น้อง อาจจะเดือนสิงหาหรือเปล่าบ่แน่ใจก็จะครบหนึ่งปีนะคะ อายุเพิ่นจะครบหนึ่งปีเนาะ นี่ น้องนับตัง ก็จะเป็นงัวเพศแม่นะคะพี่น้อง เพิ่นเอื่อยเพิ่นกระตังทองเนี่ยสามสี่เดือนแล้วค่ะพี่น้อง น้องเมษามามาลูกมาปะ ไหนมีเห็บไหมมีเห็บเด้พี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง หญ้าน้ำพี่หมอบนี่แหละค่ะที่เฮาบอกว่าถ้าเฮาดูแล อ่าแปลงหญ้าบ่ได้สม่ำเสมอเนี่ยค่ะพี่น้องถ้าถ้ามันมีหญ้าประเภทนี้ ถ้าแถวบ้านเฮาจะเอิ้นต้นขี้กระตือกแปรนะคะโอ้ยอย่ามาวนแม่ นับตัง เนี่ยค่ะลักษณะเพิ่นจะเป็นแบบนี้ ใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้ ถ้าแม่นว่าเพิ่นอ่า ขึ้นหลายแล้วเพิ่นจะแพร่ขยายแบบเร็วแห้งแล้วหญ้าแพงโกลาเฮาก็จะ ขึ้นบ่ได้ แปลงนี้เฮาก็เลยได้ปล่อยนะคะ ปล่อยล้างไว้แล้วเฮาก็ อ่ารอที่ เอาไว้สำหรับที่จะเลี้ยงงัวปล่อยแปลงนะคะพี่น้อง นี่ น้องเมษา สองปีกับจักเดือนแล้วค่ะพี่น้องเมษาพฤษภามิถุนา สองปีกับ สองเดือนนะคะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็ ตั้งท้องแล้วนะคะ น่าจะเข้าสี่เดือนแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง หนังหนาสีนี่แสบตาเลยล่ะค่ะพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงของเพิ่นกะหลายๆคลิปเฮาได้ว่าให้เบิ่งแล้วเนาะ เบิ่งนมเพิ่นก็เริ่มที่จะ อ่าหัวนมเริ่มที่จะยาวฐานนมก็เริ่มที่จะมีแล้วค่ะพี่น้อง อ่าอันนี้เป็นงัวแม่สาวนะคะท้องแรกเบิ่งดิล่ะ หนังย่นหนาบ่คะพี่น้อง อย่างเมื่อแล้วเด้นี่พี่น้อง แป๊บนึงแป๊บนึงแกก็ลูก เนี่ยอีกจุดหนึ่งค่ะพี่น้องที่เฮามาปล่อยแปลง นั่นค่ะ คนอยากเมื่อแล้ว ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ใช่ของกิน โอ้ต้นบุกต้นนี่คือต้นใหญ่แท้ เนี่ยค่ะคุณแม่ถุงเงิน ยืนอ่ามตามอยู่แม่ถุงเงินกระทองก็คือกันค่ะพี่น้อง อ่าจะไล่เลี่ยกับอ่า น้องเมษานะคะแม่ถุงเงินนี่ แม่ถุงเงินน่ะจะประมาณสามเดือน ท้องสามเดือนนะคะพี่น้องเขาก็เอาออก มาลามไว้เนื่องจากว่า เขามีภารกิจนะคะ อ่า ไปเฮ็ดสวนทุเรียนอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยมา อ่ามาลามไว้แต่ว่าหญ้าก็ค่อนข้างที่จะร้ายนะคะช่วงนี้หญ้าขึ้นเร็วแห้งเนี่ยบริเวณหนา หนาเทียงนะคะพี่น้องแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นแปลงหญ้าซิงแนวเลื่อยกับหญ้าแพงกุลาเนาะ ที่เขาปล่อยอ่าเอาลงไป ปล่อยนะคะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเขาจะเอาหัวเขาคอกนะคะ เดี๋ยวจะเอาหญ้าเพิ่นอีกที่หนึ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่อีกจุดหนึ่งค่ะพี่น้องที่เฮาได้เอางัวมาเลี้ยงแบบปล่อยแปลงเนาะ อ่าแปลงนี้ก็จะเป็นไฮ่นาไฮ่น้อยๆสองไฮ่นะคะข้างเถียงเฮาเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง ซึ่งแต่ก่อนเฮาก็คือปลูกหญ้า แพงกุล่าเห็นไหมคะยังมีร่องรอยหญ้าแพงกุล่าอยู่แต่ว่า มันก็บ่สู้หญ้าธรรมชาตินะคะพี่น้องเบิ่งติล่ะเป็นกอเป็นกอนี่ ถ้าหญ้าประเภทนี้ขึ้นก็คือหญ้าแพงกุล่าก็จะ ยอมแพ้นะคะพี่น้องเฮาก็เลยปล่อยเลย อ่า เฮาก็มีการรื้อในส่วนของท่อน้ำออกแล้วนะคะ นี่อีกไฮ่หนึ่งค่ะพี่น้องเป็นไฮ่น้อยๆดอกค่ะเอิ้นว่างานซะบ่แม่นไฮ่ นะคะ นี่ค่ะ คือถ้าเฮาง่วงมานี่ก็สามารถ ผูกลักเดียวก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้องนี่ช่วงหน้าฝนนี่ หญ้างามเร็วแห้ง เป็นหญ้าธรรมชาตินะคะพี่น้องนี่ เบิ่ง สิพาเพิ่นเขาคอกเพิ่นก็บ่อยากเขาได้บัดนี้ เพิ่นก็กินอยู่แนวนี้ติละค่ะพี่น้อง ปุ่น แม่ถุงเงินเพิ่น เบิ่งร่องรอยที่เพิ่นถูก น่าจะแตนตอดนะคะพี่น้องเห็นพ่อบ้านเพิ่นบอกว่าเห็นห้างแตนอยู่ อ่าตรง ป่าปามนะคะพี่น้อง ยุบ ยุบแล้วนะคะตรงที่เป็นตุ่มใหญ่ๆที่เฮา อ่าสงสัยว่ามันเป็นลัมปีสกินบ่นะคะพี่น้อง นี่ เบิ่งแม่ถุงเงินงามบ่คะ งามเลยหุ่นใหญ่นะคะ นี่ มากินแปลงผีต่อค่ะพี่น้อง ถ้าฟังถ้าฟังพอได้ยินเสียงรถเจ้าของเพิ่นได้นี่ หูพึ่งแล้วหนึ่ง ถ้าฟังเด้อพี่น้องเด้อเสียงรถซาเล้งมานี่สิฮ้องทันทีเลยค่ะ ถ้าเบิ่งแน่ อ้าวมาแล้ว มาแล้วไผจะ มีปฏิกิริยาก่อน ตัวใด ตัวไหนเอ่ย อ้าวบ่สนเว้ยมื้อนี้ เงียบ มิด อ้าว เบิ่งซื่อๆ แม่นรถเจ้าของบ่ อ้าว นะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นำซาเล้งไปแล้วไปลูกป้ามันค่ำแล้วปะ ไป เอ๊ เท้าปีน้ำในเท้า